ทำบุญอธิษฐานแบบนี้ส่งถึงเปรตโดยตรงเลื่อนเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิพ้นจากการถูกจองจำได้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะหลวงปู่บอกว่าเวลาอุทิศบุญให้เราอุทิศบุญว่าเปรตวิสัยซึ่งเปรตวิสัยนี้เป็นบรรพชนของเราหรือว่าบรรพบุรุษของเราที่ได้เป็นเปรตทีนี้จะถามว่าเสียงที่ร้องดังเหมือนกับเปิดบูดนะคะอันนี้คือเสียงเปรตหรือเปล่าเจ้าคะที่ได้ยินบ่อยๆเจ้าค่ะ หลวงปู่ตอบ ก็ลองไปถามไอ้คนที่ได้ยินถ้าเราคิดว่าเป็นเปรตมันก็เป็นเปรตถามตัวเราสิว่ามีความโลภไหมยังมีความโลภอยู่หรือเปล่า ลูกศิษย์มีเจ้าค่ะทีนี้โยมก็อุทิศบุญให้ หลวงปู่ อ๋อถ้าเรายังมีความโลภอยู่แสดงว่าเราก็คุยกับเปรตได้แล้วเข้าใจหรือเปล่าถ้าเรามีความโลภจิตเราก็เป็นเปรตดังนั้นอะไรที่จิตเราไปสัมผัสได้เขาก็ต้องมีบุพกรรมกับเราอย่าลืมว่าเปรตนี้มันสามารถอุทิศบุญให้ได้โดยตรงสัตว์นรกนี่ยังอุทิศได้ยากถ้าเขาเสวยวิบากกรรมในนรกอยู่อุทิศยังไงก็ไม่ถึงแต่เปรตวิสัยเขาอยู่ในภพภูมิเดียวกับเราที่เขาซ้อนภพภูมิภพซ้อนภพอยู่กลางวันหรือกลางคืนก็ดีเขาเรียกเสวยภพเสวยบุญอีกภพหนึ่งเขาเสวยบาปดังนั้นแล้วพวกเปรตพวกนี้เขาเรียกว่ายังไม่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ทุกครั้งที่เราเจริญกรรมฐานให้เราอธิษฐานไป อธิษฐานขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณเปรตวิสัยคำว่าวิสัยคือเรียกว่าเกิดมาเป็นภพภูมิวิสัยวนเวียนของเปรตเรียกว่าอยู่ภพภูมิใดก็ตามจะอยู่บริเวณวัดอยู่บริเวณในบ้านก็ดีในเคหสถานบ้านเรือนก็ดีหรือมีบุพกรรมในทางบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นมิตรสนิทเพื่อนสหายทั้งหลายที่เคยมีบุพกรรมทางใดทางหนึ่งก็ตาม ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยนี้จงเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณให้เปรตวิสัยนี้พ้นจากการเสวยวิบากกรรมเหล่านี้ อธิษฐานไป แล้วเราก็อธิษฐานว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าระลึกถึงวันนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์สำหรับประโยชน์ให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เปรตวิสัยทั้งหลาย ผู้ที่มีบุพกรรม มีวาสนากับข้าพเจ้า พึงจะได้ประโยชน์ รับบุญกุศลกับข้าพเจ้านี้ จงได้รับกระแสแห่งพระรัตนตรัยนั้น ไปเป็นสารณะ เป็นที่พึ่ง เป็นแสงสว่าง นำทางให้พ้นจากการเสวยภพเปรตนี้ ให้เลื่อนเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ พ้นจากการจองจำทั้งหลายเหล่านี้ อย่างนี้เราก็อธิษฐานไป ที่เราอธิษฐานแบบนี้ก็ไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิตั้งมากตอนนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเปรตในตัวเรามันไปบ้างแล้ว ตัวเราจะรู้สึกว่าขนลุกขนพอง สู้ซ่าไปหมด จิตวิญญาณที่มันอยู่ข้างในตัว มันผุดออกมา อาศัยแทรกกายละเอียดกายหยาบเราออกมา มาจากมโนวิญญาณของจิตเรา เข้าใจหรือเปล่า นั้นทุกครั้งที่เรามาประพฤติปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าเราสามารถอุทิศ โยมอุทิศเท่าไหร่ก็ไม่มีทางหมดหรอก ไอ้เปรตนี่ เข้าใจหรือเปล่า คือโยมเป็นมนุษย์ ยิ่งมีในโลกนี้มากเท่าไหร่ ความเป็นเปรตอสุรกายก็มีมากกว่ามนุษย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นโยมไม่ต้องกลัวว่ามนุษย์หรือเปรต เราต้องให้อย่างเดียว เพราะอะไร เพราะจิตเรามีความโลภตลอดหรือเปล่า จิตเรายังมีความโลภอยู่หรือไม่ ถ้ายังมีเชื้อสายมันก็ยังไม่หมดไป ตราบใดความโลภความโกรธ ความหลงเราหมดนั้นแล โคตรเหง้าศักราช เขาถึงจะไปผุดไปเกิดเสียหมดได้ นั้นการที่เราลูกหลานบวช 1. เปรตได้รับส่วนกุศลผลบุญ เจริญกรรมฐาน1 เจริญภาวนาวิปัสสนา1 เจริญรักษาศีลอุโบสถ1 อย่างนี้ เปรตเขาจะได้รับส่วนบุญได้โดยตรง เข้าใจหรือเปล่า นั้นอย่ารอให้เรามาเป็นเปรต แล้วถึงจะมาขอส่วนบุญ เพราะเปรตมันรับประทานอาหาร เสวยส่วนบุญยาก เพราะอะไร บางทีเปรตนั้นมีวิบากกรรม ปากเท่ารูเข็มบ้าง เปรตไม่ใช่ว่ามีลักษณะเดียว มีหลายลักษณะ แล้วแต่ว่าเปรตนั้นจะทำวิบากกรรมอะไรมา เปรตเป็นชีบ้าง เปรตเป็นพระบ้าง เปรตเป็นเณรบ้าง ก็มีตั้งหลายอย่าง ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะ ที่เขาร้องตลอดนี่ เขาได้รับบุญหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงปู่ ร้องบ่อยๆเขาหิวนะสิ นั้นถ้าเขาร้องบ่อยๆเราก็กำหนดจิตแผ่เมตตาลงไป ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วนี้ อะไรเราก็อธิษฐานบุญไป ขอบุญนี้จงสำเร็จประโยชน์กับดวงจิตวิญญาณเปรตวิสัยทั้งหลายที่อยู่ในภพภูมิอยู่ในเขตนี้อย่างนี้เราก็อธิษฐานไป ที่พอจะมีบุพกรรมมีวาสนาที่พอจะรับบุญกุศลกับข้าพเจ้าขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วจงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ดวงจิตวิญญาณเปรตวิสัยเหล่านี้ได้ไปผุดไปเกิดในภพที่ดีเราก็อธิษฐานไป โยมไม่ต้องกลัวว่าแต่ละบุคคลมีญาติที่เป็นเปรตนับไม่รู้เท่าไหร่เข้าใจหรือเปล่านั้นโยมสามารถอธิษฐานบุญนี้ให้กับเปรตวิสัยได้ตลอดทุกขณะในขณะที่จิตเราเป็นบุญกุศลจิตที่เป็นบุญกุศลนั้นคือบุญกุศลได้เกิดไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำบุญที่วัด จิตที่มันเป็นบุญกุศลเราสามารถแผ่บุญกุศลได้ตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าการที่เรามีลมหายใจว่าได้เป็นมนุษย์เขาเรียกว่าเป็นบุญกุศลทุกขณะ เพราะว่ามนุษย์ที่มีกายมีการเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีบุญจึงเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่บุญของมนุษย์การเกิดเป็นมนุษย์ต้องดูว่ามนุษย์เต็มภูมิหรือเปล่ามันมีมนุษย์สเปโต มนุษย์สเทโวมนุษย์สเปโตก็คือกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นเปรตแต่บางคนกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นเทวดาก็มี ต้องดูว่าขณะนั้นมันเป็นมนุษย์เทโวมันต้องดูว่าจิตเราเป็นมนุษย์ไหมจิตเป็นมนุษย์คือจิตที่มีศีลเป็นปกติเรียกว่าจิตที่เป็นมนุษย์ในขณะจิตที่เราระลึกถึงบุญในขณะนั้นจิตไม่ระลึกถึงบาปจิตนั้นเป็นกุศลในขณะนั้นแลน้อมจิตระลึกถึงลมหายใจ ในอานาปานสติ แล้วระลึกถึงว่า พุทธังธัมมังสังฆังสารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะ ขออำนาจแห่งกระแสพระรัตนตรัย บุญกุศลที่ข้าพเจ้าระลึกถึงพระรัตนตรัยนี้จงเป็นแสงสว่างต้องเอาคำว่าเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่มีบุพกรรมมีวาสนากับข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นเปรตวิสัยเปรตอสุรกายทั้งหลายดวงจิตดวงวิญญาณใดก็ตามที่พอจะมีกำลังมีบุญมีวาสนาจะมาโมทนาเสวยบุญกับข้าพเจ้าก็ขอให้ได้รับโมทนาบุญกับข้าพเจ้าในขณะนี้ด้วยเทอญเราก็อธิษฐานไปอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่า น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี และขอขอบพระคุณสำหรับบทความดีๆแบบนี้ จากเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ